เทคนิคในการถ่าย VDO 1. การแพน การแพนคือการหมุนกล้องตามสิ่งที่เราต้องการบันทึก ตรงนี้เราอาจจะใช้ส่วนเอวเพื่อช่วยในการแพนได้ 2. การทิว การทิวคือการแพนภาพในแนวตั้ง เช่น การถ่ายภาพอาคาร เทคนิคตรงนี้จะใช้จุดหมุนของแขนนะครับ 3. การ dolly คือการเคลื่อนกล้องตามวัตถุ เช่น การเคลื่อนกล้องตามตัวละครไปเลย โดยผู้ถ่ายอาจจะอยู่หน้าวัตถุก็ได้ 4. การซูม คือการถ่ายภาพเข้าใกล้วัตถุ อาจจะใช้เป็นการถือกล้องแล้วเดินเข้าใกล้วัตถุ หรือใช้การซูมในระบบการถ่ายภาพของสมาร์ทโฟนก็ได้ 5. การ tracking คือการเคลื่อนกล้องไปด้านข้างพร้อมกับวัตถุ ภาพที่ได้จึงเหมือนกับว่าเรากำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับวัตถุทางด้านข้าง 6. การ Follow คือการเคลื่อนที่ตามวัตถุ ภาพที่ได้จะเป็นการเคลื่อนตามตัวละครไป สุดท้ายที่จะยกตัวอย่างคือ Arcing เหมือนการเป็นแมทริกซ์หมุนรอบตัวละคร ภาพที่ได้จะทำให้ตัวละครดูยิ่งใหญ่